แมว
หายากเลย
อยากอยาก
ตรงไหนดีตรงนี้ไหม
รู้แล้วแหละว่าที่ตายอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ไปได้ไปได้
โอ้โห มึงกูได้เข้าซ้ายมึงก็โยกเข้าขวารับหน่อยลิงลิงลิง
ไอ้ชาย
ลิงลิงลิง
ไอ้
She's got me upside down again. Just like a roller coaster, never want it over now.
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
อะไรนะเออเออ เอว่ากับอะไรนะเออกูลืมอ่ะ
ซ้ำแผลเดิมอีก
สเวน
ยังไม่ทันโดนร้องเจ็บจังเลยคืออะไร
หมายถึงอีไดเหรอที่เจ็บ
อ๋อมึงตัวอะไรอ๋อกูนึกว่าอาญาตัวมึง
ไดเพื่อน ไอไดปิดไมค์ทำไมอ่ะ
เขาไม่อยากฟังมึงว่า
ลอง เขาต้องปิดลำโพงอีกที่
โว้ยเกือบโดนปิด
เอาเอา มึงนั่นแหละมึงเริ่มต้นด้วยเอวา ที่เพื่อนปิดไมค์ไปเพื่อนกำลังกระซิกกระซิกอยู่
<laughs>
มึง
ฟาร์มฟาร์ม
อย่าทำเพื่อน ไม่ร้องนะตะวอน ไอ้ยสเวนไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรนิดนึง
อ้าว เพื่อนตอมใจแหละ เพื่อนกูตอมใจแล้ว มึงได้เปิดไมค์มาเร็วเพื่อนให้กูรับรู้ถึงน้ำตาของมึง
กูว่าแล้วว่าต้องปิด
เอ้า
ไม่กูดูตรงว่ามันน่าจะปิดไงก็เลยไม่เข้า
โอ้เพลงมันเล่นอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเข้าใช่ไหมตั้งท่าแบบนี้
คิดว่า
ตีมันตีมัน
เอ้ยไอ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 
กูเล่นกูเล่น
อุ้ยวิบนิดเดียวเองไอ้ชาย แต่กูไม่เหลืออะไรเลยนะ
เข้าดาร์กเลย
skill สอง ยังไม่พร้อม
มีพนิษปะ โอ้ไอสัตว์
มีคนมีคนจะเอาคนก่อน
เฮ้ยใครก็ได้บังดีกว่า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 
อ่า
<laughs>
อ่าอีสัตว์เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
มามาจัด มันเป็นไก่มันเป็นไก่เอ็กเอ็ก เออ เออกูจะลง
อืม
<laughs> กูไม่ได้ตีแล้วมึงลากมาทำไม
ไม่ทุเรน
An ally has been โอ้ได้เพื่อน
ไม่มี เลยแต่แตกก็ไม่มี
ถึงแม้ไม่มีใครรักมึงแต่กูรักมึงนะ
เบาดับดักเบาดับดัก
โอ้อิบิโตะโคโมโนติคิมิโนโตะกูโซนให้อยู่เพื่อน
นี่มันมาตอนตรงนี้เพื่อนกูจะแตกอยู่แล้วไง
อะไรครับอะไรกับเพื่อนกูครับน้อง
ไฮย่าเอาไปแดกแล้วครับน้องๆ
ข้างบนกูกำลังกลัวอยู่นะ
กูทำ damage แทบตาย
ๆเอ้ากูออกของผิด
ไฮย่าไปแดกแล้วครับน้องๆ
ได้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 ไม่ขึ้น
อีกว่าโอ้โห
สะบัดเป
สถานที่อะไรกูยังสะบัดไม่ทีอ่ะ
<laughs>
โอ้ยให้เวลากูคูลดาวน์หน่อย
skill สอง
คูลดาวน์เลย
ยังไม่พร้อม
อีไมล์โอเคไหม
ฮะได้อยู่
โอ้ป้อมเลยนะไอ้เหี้ย
อ้าวออกเลยแต่ออกได้
<laughs> ความยาวๆดูทรงเกาะป้อมยาวๆ
กูก็พอจะไปแจ้งไปแจ้ง
ออกตัดเลือดด้วยไหมกู
ต่อกลางด้วย
ไม่ออกวัดดิ
ตอนแรกเขาเป็นเปรตอะไรอ่ะ
โอ้ยมายืนมันมายืนเปิดแมปให้ เอลสูงไง
เจ้าสู่ยิง
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, no one's your time no more.
ไม่เอา
You tell me what to do, I don't give a damn if you say you disapprove.
ถ้าอาญาเอาไปแดกอีกนะกูแค้นเลยนะ
<laughs>
กดวิกสวยเพื่อน
เข้าไปดิ ไอ้เหี้ยไอ้เฮ้ยมึงเหยียบมึงเหยียบ
กลับไงอาญา
skill สอง ยังไม่
นี่ไง
เดี๋ยวจบเลยเหรอ
<laughs>
จะห้านาที
โอ้ยอีไมล์ระวังนะ
ย้อนย้อนคิดในลูก
<laughs>
ไอ้เคลียร์ wave ให้หน่อยกูจะกลับบ้าน
เออกูเคลียร์ได้เคลียร์ได้กลับไปเลยกลับไปเลย
กูจะกลับทีไร
ไม่มีบิ๊ก
wave มาทีเลย
ไม่มีอันนั่นนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ skill เสริม
อะไรคือ skill เสริม
เอ่อวิกเขาเรียกว่าอะไรนะวิกวี
วิก
วิก
อืม
มันเป็น skill อะไรนะ skill พิเศษ skill เสริม
skill challenger skill ปกติอะไร spell อะ
เข้าไปดิมึงเข้าไปอีกนิดเดียว
มึงเห็นกูเดินเล่นอยู่เหรอไอ้สัส
All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the
อาญากูอยู่ไหนอะอ๋อกับหัวอยู่เหรอ
กูอยู่บนหัวมึงเนี่ย
โอ้โหแล้ววิญญาณกูทำอะไรไม่ได้เลย ยิงข้างข้างไข่เขาทำอะไรไม่ได้เลยโดนฝังอยู่ กูกำลังงง คือร่างกูถูกฝังใช่ไหมวิญญาณกูหลุดลอยล่องละลิ้ว
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้คือกูโดนฝังเหรอ
กูนี่งงเลยอะ
ไปถอยไปเวเลสมาเวเลสมา
มึงมึงเลือดกูเต็มป่าวะ
แล้ว
เป็นไก่เออ
กลับบ้านเพื่อนลงไปลงไป
ไหน
An enemy has been defeated.
อุ้ย จูราสสิกพาร์คมาแล้ว
เอาไม่มีเลือดเหรอ
จูราสสิกพาร์คมาแล้วครับเพื่อน
ใครไม่มีเลือด
การเนี่ยจะเอาเลือดเหรอ การมันเปิดแมปให้เอลสูยิง
ยังไม่พร้อม
เข้ากู มันรู้แล้วแหละว่าอีชายอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
ตรงไหนดีตรงนี้ไหม <laughs> เหมือนดอดำเป็นผู้เล่นคนที่หกเลย
ๆ
กูอยู่ในป้อมเขาปิดออกให้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ระบาดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจไปหาไอ้ชาย
โอ้ย
กูไม่เหลืออะไรเลยนะ
มึงคิดว่ามึงคิดว่ากูเหลืออะไรเหรอ มันฝังกูแล้วเพื่อน เฮ้ยมารับกูหน่อย กูลอยกูลอยตัวกูหลุดออกมาจากหมอน
ไอ้ได ไอ้ไดไอ้ไดกูไอ้ได
โอ้ย
ไอ้ไดกูกลายร่างแล้วไอ้ได กูกอดด้วยดิ
กูเล่น กระป๋อยหนึ่งกระป๋อยหนึ่ง ขีดไอ้สัส
อ่ะ อีแนนอีแนนอีสัตว์
เฮ้ย ไอ้ชายชายใดชายใดชายใด เอาอีกแล้ว กูว่ากูตายคุ้นๆอีกแล้วนะโอ้ยสมได้ไอ้เหี้ยทุเรศ
เอาทุเรศแตก เอาอาญากูไปไหนอะ
ไอ้ยาตาย
ไอ้ตู่ยิงกระบาล
ป้อมกลางป้อมกลาง
เอาแล้วบอสมันไปไหนอ่ะ
มันไปตาย
วาร์ปมั้งอ๋อ เอ้า
ป้อมยิง
ลิงศูนย์สามสองเนี่ยบอกแล้วให้ไปดูช่องโซโล่เขาเล่นกันยังไง
กำลังไปช่วย
ไปไหนแล้ววะ
เรากูด้วยครับน้องๆ
ไอ้พวกทางผ่านระวังไว้นะ
<laughs> กูไปแล้วไอ้เหี้ย
พวกทางค่ะ
มีมีหวัด
ได้เพื่อน ฉันไม่เปิดไมค์มาพูดคุย
ไปกันเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นลิงสงสัยตาปูด
<laughs>
อืมอยู่นั้นเปล่าเลส
เมื่อกี้ไปเปิด
โผล่ไปแล้ว
ป่ามาแล้ว เปิดป่าไม่มีนะ หลบกันแล้วเอง
ให้เวลากูได้ฟาร์มบ้างเถอะ เหยียบทุกตัวไม่ได้นะให้กูฟาร์มได้
<laughs> โอ้โหเย็ดนี่
มึงกูแดดเข้าซ้ายมึงก็โยกเข้าขวารับหน่อยลิงลิงลิงตรงพุ่มลิงตรงพุ่ม
ยิงไปแล้วลิงไปแล้ว
เวเลสดันบน
อืมถ้าลิงอยู่เมื่อกี้มึงว่าจะจุบแตกปะวะไอ้เหี้ย
จุกในจุกจริงๆเมื่อกี้
ไม่มีเปิดนะ
โอ้โอ้โอ้
สวย
เวเลสอ้อมนะยอนระวัง
รถถังเข้ารถถังเข้า
อ้อมไหน
เอาเอาเอาไอ้เหี้ย
รถถังเอ้าป้อมตีนานไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะเอาดิเอามาให้ตาย
ไปเลยทำล่างอยู่นะ
เล่นอยู่ว่านั้นน่ะ
กูแก้แค้นให้กับเพื่อนเอาไอ้เหี้ยนี่อีกตัวเอาไอ้เหี้ยนี่อีกตัว
ลิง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 
ยอนยอนลิงลิง
เอาอีกเอาดิเอาดิ เอาเอาไป
Humans are much more rare than
โอ๊ยอ่ะยืนนิ่งก็คือเมื่อกี้เตรียมผิดไอ้ชายทุกอ้าว
เวเลสขึ้นแล้ว
ลิงลิงลิง
อืมอืม
อ๋อ เฮ้ยกูไม่มี เพื่อน
เหยียบแค่นั้นล่วงเฉยเลย
เนี่ย อยู่
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยอีกว่าอีกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยืนเฉยๆมึงวิ่งดิ ไอ้ชาย
มันกลับแล้วมั้ง
ไอ้ชาย
ลิงมาตบหัวอีดอก
เออกูก็ควรกลับ
บนบนบน บน
ไปหยอกมันอีก
แกล้งเขา
โอ้โห
ดักอะไรอ่ะลิง
ดักมึง
เออดักกู
ไอ้ชายกูกำลังไปหา เยส
เออ
เอาเลสมาปะโอ้โห
เป็นเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โธ่เกาะช้าไปเพื่อน
มึงอ่ะเข้าเร็วไปเฮีย
อืมอย่างน้อยก็เอามาอีกตัวไปหาเพื่อนหาเพื่อน
มันไม่ดีไง
เหรอ
จริง
ไปลิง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 
ไอ้ดาไอ้ชายมึงหันมาให้กูก่อนหน่อยหันไปกู
<laughs> มึงเอาสักคนนี่ไอ้เหี้ย
เกาะวิญญาณกูกัน
เราดันขึ้นมา
ไอ้เฮียนี่เลยไหม
หายเอาตัวอยู่
อยู่บนปะใครก็ได้ไอ้ชายไปช่วยอีกวางเอ้ยไม่ใช่ไปช่วยอีอีเอาใช่ไหม
เมาดำนี่ อะไรป่วนนะ
ปวด ดึงเวลา
<laughs>
An enemy has been defeated.
โอ้ยนี่ก็เข้าถึงเกิน
มันเก่ง
ไปมึงมึงวิ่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 งมึงจะตายไปดิมึงจะตายไป
ไปหาย้อนไปหาย้อน
โอ้โห
เขาเหยียบกันสูไปแล้วหนึ่ง ตับสวย ลิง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 เออเหยียบกดวิกกดวิกกดวิก มันกดวิกอ่ะ
ไม่มี
อ๋อแล้วไป
<laughs>
เหลือแค่ทูเลนกับเบลดัมเองนะไว้สองตัว เอายังไงขาโจ
แฮก
ฮะ
แฮกอะไรวะ
ใครแฮก
เขาว่าแอคก็
แฮกเหรอ
เอ้า
เอ้า
อะไรวะ
หัวร้อนอะไรกัน อ๋อเขานึกว่ามึงโปรแฮกแมปหรือเปล่า
งง ไอ้เหี้ย เขารู้จัก minimap ไหมวะ
เมี่ยวหายอยู่เนี่ย
<laughs>
แรงขนาดนี้แล้วนะไอ้ห่า
อะไรอ่ะกูงงพวกกูเนี่ยนะแฮกแมปถ้ากูจะทำกูทำไปนานแล้วไม่แพ้สิบตาติดหรอกไอ้เหี้ยพร้อมยังเพื่อนแกขา
เล่นไม่ได้แล้วยาโมโดนด่า
สามทางไปเลยทรมานมัน
<laughs>
โอ้ยอย่าเพิ่ง
แล้วกูก็มีเปิดเฮ้ยเดี๋ยวกูกรอบผิดคนไอ้เหี้ยไอ้ชายอยู่ไหน
ทำบนทำบน
ได้
ลิงมาลิงมา
โหชายไม่ไหววะอุ้ยอ้าว
An ally has been defeated.
แตกยังแตกหมดถอยก่อนถอยก่อน
เออสามป้อมถ้าคิดว่าแฮกแมปนี่
มึงไอ้รถเกาะเวทวง
เอาวีล่ามาไม่ดีกว่าเจอลิงเนี่ย
ฮะ อืม
เอาลูเมียเอาอีลูเมียเปิดแมปถูกไหม
<laughs>
Your tower has been destroyed.
เอาอะไรไปเล่นดี
เอ้าอยู่ในพุ่มนั้นนะ
ดันสักสามเลนก็น่าจะได้แล้ว
ไม่ใช่มึงเป็นเวทใช่ปะ
ใช่
ใช่
ถ้ากูลดต่อเวทวงกว้างมึงจะแรงขึ้นปะ
มึงจะขึ้นอะไรอ่ะรถเกาะเวท
ลดต่อเวทวงกว้างก็ไอ้ดาบไอ้ดาบทองอ่ะ
ไอ้นั่นไง มันจะอาบอาบเลยนะเฮีย
ดาบทองกูออกอยู่
โซลิงออร่า
อ๋อกูก็ไม่ต้องออกแล้วแล้วใช่ปะ
ใช่ไปขึ้นอย่างอื่นก็ได้
เออกูออกสมุดเขียวมาแล้วไม่รู้
เล่มเขียวไป
เออเล่มเขียวแล้วค่าของครบแล้วเนี่ย เอ้ากูนึกว่า
เอาได้อีกตัวปะ
ช่างมัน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 
อืมเอาดาวเดียว
กว่าจะจะได้มา ว่ามันกดยอมแพ้แน่
ไม่ออก
ไม่ยอมหรอก
รอไฟรอไฟรอไฟ มาแล้ว
อยากได้ดาวอ่ะ
ร้องแบบจริงๆร้องแฮก
กูว่าร้องไหม
เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวหา
ถ้ากิมว่าเปิดแมปนะกูฮาเลยนะ แบบแบบเมื่อกี้นี่รู้เรื่องเลยนะ
professional น้องรู้จักเปล่าโปรอะ professional
สงสัยกำลังแบบเยี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ได้ได้ได้รอเพื่อนก่อนนะ
แต่โอ้ยแม่ตีตีมาแม่ตีแอบอยู่
อีกทีอีกทีอีกที
หึอีกทีอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เหยียบสวย
อีกทีอีกทีซ้าย
เฮ้ยลองจริงดิเอาจริงดิ เอาจริงดิ
เดี๋ยวกู report มันด้วยนะไอ้เหี้ย
ไว้เดี๋ยวขึ้นคลิปใน YouTube ให้ดูเลยก็ได้เพื่อน
ไอ้เหี้ยไป report ก่อนไอ้สัตว์
แบบนี้ก็มีเข้าใจแหละอาจอาจอาจจะดูว่าเหมือนตรงโปรอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราแบบไง
เออ ไอ้ ไม่งั้นกูไม่อยู่นี่หรอกกูไปกอเลียเลย เป็นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครพูดบ้างนะ อีเอลสูใช่ไหมแหมตายสิบใช่ไหม
แจกแจกรายงานว่าแจก
ใช้โปรแกรมโกงนี่กูใช้คำพูดไม่เหมาะสมไอ้สัตว์
เหี้ยจริง
เออรายงานค่ะ
รายงานไอ้เหี้ย
มาตรวจสอบได้บ้าง
อีทูเลนอีกตัวหนึ่ง
อาทุเรศด้วยอ่ะอ่ะกูรายงาน
ไปไปแยกย้าย
แม่ แล้วมึงดูมันเล่นดิอีเอลสูกับอีบอลด้ามาสมควรไหมตายตั้งสิบ เป็นไรอะ
อีเหี้ย
อะไรเอ่ย มาเอาอะไรหนู